สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน มาค่ะ พ้อกันกับเอื้อยก็มากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ ตั้งกล้องอยากสูงอยู่เนาะค่ะมื้อนี้ เอาแบบนี้เลยเด้อค่ะ บ่ต้องไปกดมันเยอะเนาะค่ะ เดี๋ยวมันจะตาลาย <laughs> อันเพื่อนๆ ก็สบายดีกันเมิดเนาะค่ะเนาะ ทุกบ้านทุกคนแม่นบ่ค่ะ มื้อนี้พัดยังบ่มีแดดเลยค่ะ เป็นอากาศครึ้มๆ อากาศครึ้มๆ นี่มา 3 มื้อแล้วค่ะ แต่ว่าอันบ่มีฝนว่างั้นเถอะ มันก็เลยเป็นอันสดชื่นอยู่ แต่เป็นอากาศเย็นนะคะเด้อ สำหรับเอื้อยตุ๊กตายังหนาว เพราะเอื้อยเป็นคนขี้หนาวเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เสื้อสามโต สั่นอยู่ดืดๆ ค่ะเอื้อยค่ะ <laughs> โอ้ ว่าบ่ไหวว่ะ หรือว่ามันเป็นที่เอื้อยกะจักเนาะค่ะเนาะ ร่างกายเฮาว่างั้นเถอะ ร่างกายเฮาพันอ่อนแอเด้ ช่วงนี้ร่างกายอ่อนแอค่ะ กะบ่ได้จ่มเนาะค่ะเนาะ แต่เล่าสู่กันฟังค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ อันเป็นบ่อยากคักมาเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเอื้อยเป็นอัน เป็นเบาหวานเนาะค่ะเนาะ เบาหวานก็ฉีดทั้งฉีดทั้งกินว่างั้นเถอะปะ มันก็ แต่ว่าดีมันก็บ่ดี เอื้อยว่ามันแปลกๆ เนาะค่ะเนาะ ร่างกายเฮามันรวนว่างั้นเถอะปะ บัดนี้พัดมาเจ็บเนื้อเจ็บตัว คันเนื้อคันตัว เจ็บเท้าเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้หั่น เจ็บเท้า ฝ่าเท้า เจ็บบีแข้งเนาะค่ะเนาะ ปวดปวดค่ะ ฝ่าเท้านี่คือคนเอาเข็มมาอันนำนิ้วเท้านี่ คือคนเอาอันนิ้วตีนเฮาเนี่ยค่ะ ถ้าเว้าตรงๆ เนาะค่ะเนาะ ขอโทษเด้อค่ะเด้อ บ่ได้แม่นแม่คำหยาบ มันเป็นคำบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ นิ้วตีนนี่มันสิคล้ายๆ มีเข็มมาแทงจึ๊กๆๆๆ หมดมื้อหมดคืนเลยค่ะ ปวด เมื่อคืนนี้ก็นอนบ่หลับ ลุกมาทายาอัน เอามาแต่บ้านเฮา ยาเคาน์เตอร์เพนที่มันเป็นคือความเย็นนะคะ ก็มาทาก็บ่หลับเลยค่ะ นอนตาค้างจะเหลออยู่อย่างนั้น สร้างเป็นค่ะ อันนี้แฮ่งอันใส่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ลางเพื่อนๆ ก็เป็นอยู่บ่ค่ะ ถ้าเป็นก็บอกกันมาได้เด้อค่ะเด้อ ยาก็ เอื้อยก็ไปหาหมอแล้วนะคะ ไปหาหมอเพิ่นก็คือเอายามากินลองเบิ่ง เพิ่นบอก ก็ไปหาหมอดูอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยอันยานี่มันเป็นยาชิลเคลียร์ เพราะว่าอันชิลเคลียร์ของเอื้อยนี่มันทำงานช้า เพิ่นบอก หมอเพิ่นก็เลยบอกว่า เอ้า อันนี้ลองไปเบิ่งดูจักเดือนหนึ่ง หลังจากเดือนนึงก็จั่งไปอันเจาะเลือด ประมาณ จ้าว่าน่ะมีแต่แด ก็หนที่แล้วก็ไปเจาะเลือดแล้วค่ะ ถึงได้เจอว่าอันชิลเคลียร์นี่มันทำงานช้า Vertraag เนาะค่ะเนาะ ทางนี้ slowly ก็เลยต้องเอาอันนี้ช่วย ก็อาจสิซ่อยได้ เพิ่นบอกกัน เอื้อยก็มากินได้ทุกมื้อ จักมื้อละห้ามื้อแล้วค่ะ มื้อที่ห้า มื้อที่ 5 ก็น่ะว่าไข้ขึ้นก็บ่ไข้ เอื้อยก็เลยต้องบอกตัวเองว่าต้องอดเอาเนาะค่ะเนาะ อย่างน้อยมันผ่านไป 2 อาทิตย์ จั่งน่ะฮู้จักว่าตัวผู้เจ้ามันเป็นแบบใดซี้ค่ะ ปวดเด้อค่ะ ปวด ปวด ลางเทื่อก็กินยาพาราเนาะค่ะเนาะ ยาพารานี่ก็กิน กินหลายเอื้อยก็พันย้านเนาะค่ะเนาะ ไปกินซี้ซั้ว เพราะร่างกายตับไตไส้ปอดเฮามันก็ทำงานหนักว่างั้นเถอะค่ะ ปวดก็บางทีก็ย่าง ค่อยย่างเอา ลางเทื่อก็อยากฮ้ายใส่ตัวผู้เจ้านี่ก็แล่นเด้อค่ะ แล่นอยู่กับที่น่ะ มันเป็นตะลือแท้วะ อันเฮ็ดให้มันฮึดๆ น่ะนะคะ มันก็เจ็บ แต่ว่าต้องอดเอา ลางเทื่อนอนอยู่กลางคืนนี่ มันปวดหลายนี่ เอา คือเฮาปั่นจักรยานนี่ เอื้อยหั้นสั่นอยู่ดึดๆ เอาแข้งเอาขาแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ปั่นเลยเด้อค่ะ คำซะมันบ่ไหว อันนี้ของโรคของการเจ็บปวดเนาะค่ะเนาะ การร่างกายเราไม่สบายนี่ เพื่อนๆ ก็ดูแลตัวเองเด้อค่ะ อย่าให้ปล่อยให้มันเป็นยาวนาน เอื้อยตุ๊กตานี่ว่ามันยาวนานไป เพราะว่าเฮาบ่รู้ตัวเนาะค่ะเนาะ ไปหาหมอก็เพิ่นบ่ได้ตรวจ ก็ทุกอย่างก็คือดีหมดว่าซั่นนี่ไป ก็เลยบ่ได้คิดว่าตัวเองน่ะเป็นนั่น อย่างว่าเป็นนั่นเบาหวานชนิดรุนแรงเลยนะคะ เอื้อยนี่ เบาหวานสูง โอ้ อันไปเจอที่เมืองไทยเด้อค่ะ เอื้อยว่าอันตอนที่ไปเจอปวดหัวหนักๆ อะนะคะ ร่างกายมันเบิร์นเอาท์ เอื้อยว่ามันถึงสุดยอดแล้ว ดีที่เอื้อยบ่ได้เป็นแต่นะคะ คุณหมอเพิ่นก็ยังบอกดีที่คุณไม่เป็นอะไร มานั่งนึกอีกทีก็ โอ้ ร่างกายนี่ก็แข็งแรงขนาดเนาะค่ะเนาะ ของแต่ละคน ก็ต้องดูแลรักษาว่างั้นเถอะปะ บัดเป็นแล้วก็ต้องพยายามให้มันนั่น ปรับสภาพเนาะค่ะเนาะ ให้มันอยู่ตัว ให้มันบาลานซ์กัน เอื้อยก็พยายามอยู่ค่ะ แต่บางมื้อบางเว็นมันก็เมื่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้ก็เว้าให้ฟังนะคะเด้อ คันผู้ใดเป็นก็ตอบมาทางคอมเมนต์ได้ค่ะ อันนี้ก็ได้ อันมันเป็นเรื่องอันสุขภาพร่างกายเนาะค่ะเนาะ กินกาแฟนำก็เลย อันเล่าสู่กันฟังค่ะ มากินกาแฟจนมันได้เย็นเนาะค่ะเนาะ กาแฟหอมๆ เนาะค่ะ อากาศแดดบ่มี เป็นสลึมสลัวข้างนอก ยังบ่ได้ออกฮอดทางนอกเลยค่ะ เอื้อยก็นะ เมื่อวานนี้ก็ว่าน่ะออกไปย่างจักหน่อย อยากให้เห็นแดดออก แดดมันบ่ออกเนาะค่ะเนาะ มาพัดหนาว เอื้อยก็เลยบ่ได้ออก แต่เอื้อยก็ย่างอยู่นำเฮือนแล้วค่ะ เอื้อยก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ บ่แม่นว่านั่งอยู่ตลอดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮานั่งก็ร่างกายเฮาก็บ่คักว่างั้นเถอะค่ะ ยิ่งเฮาบ่สบายเนี่ยก็ต้องพยายามออกกำลังกาย ก็ย่างหลายๆ ก็พันเจ็บ เจ็บฝ่าเท้าเนาะค่ะเนาะ เจ็บฝ่าเท้านี่ก็พันทรมานไปอีกแบบเด้อค่ะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง ลางคนพันอาจสิบ่เป็นแบบเอื้อยก็ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เอื้อยพันมาเป็นแต่เอื้อยก็บ่เข้าใจตัวเองนะคะ เอื้อยตุ๊กตาก็ทั้งๆ ที่ดูแลตัวเองดีๆ สำหรับความรู้สึกของเอื้อยนี่ หรือว่าเฮาดูแลตัวเองดีไปบ่คะ <laughs> แฮ่งใส่ แฮ่งอัน คิดไปเนาะค่ะเนาะ นะว่าบ่ดูแลตัวเองบ่ดีนี่ก็มันบ่ได้อยู่นะ มันบ่เป็นเนาะค่ะ เพราะว่าเอื้อยมันอยู่นำซิสเต็มของเอื้อย เอื้อยว่าเอื้อยดูแลตัวเองดีค่ะ สุดยอด กระทั่งสามีนำเนาะค่ะเนาะ ก็สุดยอด แต่ว่ามันเป็นนำที่ร่างกายเฮาอัน มันรวนเนาะค่ะเนาะ มันเอาท์บาลานซ์ มันบ่บาลานซ์กัน เอื้อยว่าบัดนี้เพียมันน่ะปรับสภาพ ก็ต้องยอมทรมานไปหน่อยค่ะ ยอมทรมาน แต่ก็เอื้อยตุ๊กตาสิพยายามทำให้มันได้สภาพคืนเก่าค่ะ คิดว่าต้องทำได้